แมท ภีรนีย์แคปชั่นแรงไม่แผ่วโพสต์รูปชุดไทยแต่ทำชาวเน็ตสะดุ้งได้งานนี้แห่โยงประเด็นสงกรานต์ ไมค์สนั่นเรียกว่าเป็นหนึ่งในนักแสดงสาวที่มีแคปชั่นเป็นเอกลักษณ์มากสำหรับแมท ภีรนีย์หวานใจของสงกรานต์ เตชะณรงค์ที่โพสต์แต่ละครั้งเล่นเอาชาวเน็ตฮือฮาไม่ไหว ล่าสุดกับอีกหนึ่งประเด็นที่ชวนปวดหัว หลังมีเพจดังออกมาเผยว่าหนุ่มสงกรานต์ควงสาวมอน้ำแดง ไปกินน้ำเต้าหู้ร้านดังจนกลายเป็นประเด็นร้อนโยงไปหาสาวไมค์ ณภัสสีที่มีรูปไปตีกอล์ฟด้วยกัน ซึ่งเรื่องนี้ยังไม่มีการฟันธงว่าจริงหรือไม่ส่วนความเคลื่อนไหวล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวแมทก็มีคนมาสังเกตอีกว่า ข้อความในรูปเธอใส่ชุดไทยล่าสุดคือข้อความว่าอยากเกิดก็เปิดมาทำเอาหลายคนงงในข้อความนี้ ก่อนจะมาตีความและเขียนคอมเมนต์โยงถึงหนุ่มสงกรานต์และมีบุคคลอื่นๆตามมามามาย ซึ่งก็มีการกล่าวถึงหลายๆฝ่ายกันอย่างมากมายและมีการโต้ไปมาระหว่างแฟนๆและชาวเน็ตด้วย